สวัสดีค่ะ ฟรีฟรีมีตัง by แอดเหรียญสลึงค่ะ เพื่อนใหม่ไลค์แชร์ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาเป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้มาในแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ 12 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค จัดทำขึ้นโดยสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
มาดูการคำนวณหลักร้อยบนกันต่อนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเดิมค่ะ งวดที่ผ่านมาเราคำนวณได้ 24570 ผลรางวัลออก 55645 5 เข้าไปที่หลักร้อยบนนะคะ เรามาดูงวดต่อมาค่ะ สูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน 3 ครั้ง บวกหลัก 10 ล่าง 1 ครั้ง บวก 1 คงที่นะคะ5 3 15 ค่ะ 15 บวก 4 เป็น 19 19 บวก 1 เป็น 20 ใส่ 0 0 บวก 2 เป็น 2 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 3 เป็น 8 หลักร้อยบนเราได้เด่น 0 2 3 5 8 ค่ะ ไปต่อกันที่หลัก 10 บนกันเลยนะคะ หลัก 10 บน งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่หลัก 10 บนนะคะ สูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน 4 ครั้ง บวก 1 คงที่ค่ะ แล้วเดินหน้าให้ได้ 5 ตัวนะคะ ทีละแต้มเนาะ0บวกกัน 4 ครั้งก็ได้ 0 0บวก 1 เป็น 1 เราก็นับเดิน หน้าไปค่ะ 1 2 3 4 5 หลัก 10 บนเราได้เด่น 1 2 3 4 5 นะคะ งวดต่อมาผลรางวัลออก 5 5 6 4 5 5 5 นะคะ เข้าไปที่หลัก 10 บนค่ะ มาดูงวดต่อมาค่ะ 5 4 20 ค่ะ 20 บวก 1 เป็น 21 ใส่ 1 เดินหน้าต่อไปค่ะ นับเดินหน้าทีละแต้มค่ะ 1 2 3 4 5 ได้ตัวเดิมนะคะ หลัก 10 บน 1 2 3 4 5 ต่อ ไปต่อกันที่หลักหน่วยบนกันเลยค่ะ หน่วยบนสูตรนี้เป็นสูตรต่อเนื่องจากงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเราได้ 3 6 8 9 0 ผลรางวัลออก 5 5 6 4 5 6 เข้าไปที่หลักหน่วยบนค่ะ เรามาดูงวดประจำวันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2564 กันนะคะ สูตรหลักหน่วยเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน 2 ครั้ง บวกหลัก 10 ล่าง 1 ครั้ง บวก 2 คงที่นะคะ 5 บวกกัน 2 ครั้งได้ 10 10 บวก 4 เป็น 14 14 บวก 2 เป็น 16 ใส่ 6 6 บวก 3 เป็น 9 9 บวก 2 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 1 เป็น 3 หลักหน่วยบนเราได้ 6 9 1 2 3 ค่ะ เราไปต่อกันที่หลักร้อย หลักสิบนะคะร้อยสิบบน เด่นหลักร้อยสิบนะคะ มา2ตำแหน่งมาได้2ตำแหน่งนะคะคือหลักร้อยและหลักสิบค่ะสูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกหลักสิบบนบวก9คงที่นะคะ0บวก5เป็น5 5บวก9เป็น14ใส่4 4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7เราได้หลักร้อยหลักสิบ4 5 7ผลรางวัลออก5 5 6 4 5เรามาดูงวดต่อมาค่ะ5บวก5เป็น10 10บวก9เป็น19 19ใส่9นะคะ9บวก1เป็น10ใส่0 0บวก2เป็น2เด่นหลักร้อยสิบบน902ค่ะสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะคะสูตรเดิมหลุดไปเราก็ทิ้งไปค่ะ ไปต่อกันที่หลักร้อยหลักหน่วยนะคะเด่นร้อยเด่นหน่วยค่ะ เลขเด่นหลักร้อยและหลักหน่วยนะคะ สูตรแรกเราได้067สูตรแรกผ่านนะคะแต่สูตรที่2ไม่ผ่านตัวนี้หลุดไปเราจะมาคำนวณสูตรแรกกันต่อค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะเราได้เด่น067งวดต่อมาผลรางวัลออก5 5 6 4 5 6เข้ามาที่หลักหน่วยบนนะคะเรามาดูงวดต่อมาค่ะ5บวกกัน2ครั้งก็ได้10ใส่0 0บวก6เป็น6 6บวก1เป็น7เราได้ตัวเดิมนะคะ0 6 7ค่ะเด่นหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะ มาต่อกันที่สูตรหลัก10หน่วยบนนะคะ10หน่วยบนสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ค่ะ งวดที่ผ่านมาสูตรหลุดไปนะคะเราก็ทิ้งไป ถ้าใครจะนำสูตรเดิมมาคิด ก็แล้วแต่สมาชิกจะพิจารณานะคะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ค่ะสูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน4ครั้งบวกหลัก10บน1ครั้งบวก7คงที่0บวกกัน4ครั้งก็ได้0 0บวก5เป็น5 5บวก7เป็น12ใส่2 2บวก5เป็น7 7บวก9เป็น16ใส่6 เด่นหลัก10หน่วยบนเราได้เด่น276งวดต่อมาผลรางวัลออก5 5 6 4 5ค่ะ6เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะคะ มาดูงวดต่อมาค่ะ5 4 20 20บวก5เป็น25 25เรานำเฉพาะหลักหน่วยนะคะเลข5 5บวก7เป็น12ใส่2 2บวก5เป็น7 7บวก9เป็น16ใส่6เราได้เด่นหลัก10หน่วยบน276ค่ะ ซึ่งเป็นตัวเดิมนะคะ ไม่หนีไกลกันเท่าไหร่นะคะ276งวดที่ผ่านมาก็เด่น276เนาะ เรามาดูจับคู่2ตัวบนกันนะคะหลัก10บนกับหลักหน่วยบนเราจับคู่กันจะได้25ชุดค่ะ จับคู่กันได้25ชุดก็จะมี16 19 12 11 13 26 29 22 21 23 36 39 32 31 33 46 49 42 41 43 56 59 52 51 53ตัวนี้เป็น2ตัวบนตรงนะคะทั้งหมด25ชุดตรง สำหรับตัวเน้นนะคะ แอดเน้นให้7ชุดค่ะก็จะมี12 21 22 29 36 46และ56ค่ะ ส่วน3ตัวบนตรงนะคะจับให้ได้5ชุดค่ะ ก็จะมี0 1 2 0 2 1 0 2 2 2 4 6และ2 5 6ค่ะ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่ติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ